ผมหารถไปปั้น
โอเคได้ครับ ดูเล่มอย่างเดียวหรือดูสำเนา
ครับผม สำเนาของคน
ดูด้วยก็ได้
เจ้าของด้วยใช่ไหม
เจ้าของรถมา
โอเคครับตอนนี้เรามาหามีโอได้แล้วมีโอ
นี่นะ พี่ไม่เคยเชื่อ
อันนี้ของเจ้าของรถเหรอครับ หรือของพี่
เจ้าของรถ
อ๋อโอ้ เจ้าของรถคนที่นี่นะครับ
ใช่ครับตัวของร้านครับ
อืม เอาเล่มมาดูของนี่ เอาดูดิ ถือ ป้ายไม่มีเหรอพี่
สภาพนี้ครับ
อ๋อ ไหนว่าโอ๊ต อ๋อ
นี่ครับสมาชิกใหม่ของพี่เบนซ์นะครับ
เป็น50เนี่ย
อ๋อ
แล้วก็
เอาดู โอ๊ตของดีดีว่าโอ้ยหายไปไหนออยู่
04ใช่ไหม
ใช่
04
โอเค
โอ้ยเล่มใหม่แบบใหม่เลยไม่เล่ม
เก็บก็เก็บ
ใส่ไปเลย
แล้วถ้าผมไปโอนผมต้องทำไงบ้างพี่ถ้าผมจะโอน
ก็ ถ้าเราไป ตรง ขนส่ง
ครับ
เราไปหาเสมียนขนส่งเลยเราบอกว่าเราจะมาโอนรถแต่รถคันนี้มันต้องสมประกอบนะ
อ๋อ
ต้องมีไฟลงไฟเลี้ยวมีอะไรเบ็ดเสร็จเลย
ครับ
แล้วก็เรา ตัวนี้ เราก็ต้องเซ็น พยายาม ต้องหัดคัดลายมือหน่อย
อืมครับ
ให้เหมือนกับไอ้ตัวเนี้ย
ครับครับ
ไปสอนอาประวันนั่น เราต้องคัดลายมือเราต้องเขียนให้เหมือนหน่อย
ครับ
มันก็ใช้ได้ละ เพราะมันจะมีชุดโอนใบมอบอำนาจ แล้วก็ใบซื้อขาย ใบจากขนส่ง
ครับ2,800นะพี่
ก็นึกว่า จะเอาไปทั้งคู่
ผมมีแดด
LS สตาร์ทติดนะฮะ
อยู่แล้ว
LS สตาร์ทติด
ผมมีแดดอยู่แล้วพอดีช่วงนี้มีโอกำลังมาเลยผมเลยหา
อ๋อ
ผมอยากได้ที่มันมีทะเบียนด้วย
อืม
ประเด็นโอเคขอบคุณครับครับไปเอาไปด้วย
มากันสะดึกเลยโอ้โห
<laughs> อันนี้ฝากร้านด้วยครับ
ยอการช่าง
ยอกันช่าง
ยอการช่างนะครับ
ของลาน
คลองลาน อันนี้สี่แยกอะไรนะพี่
สี่แยกหอมไหลครับ
สี่แยกคลองน้ำไหลนะครับถ้ามาทางกำแพงก็
เลี้ยวขวาเข้ามา
เลี้ยวขวาเข้ามา300 เมตร
แทงมือครับผม
มองซ้ายมือไว้ครับ
ครับผมชื่อว่ายอกันช่างนะครับ
ยอการช่าง นี่ครับ
บอกเลยว่า
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวจะหาว่าคุยกับเขาไม่รู้เรื่องอีกโธ่
เอียงหา
เอียงเอาหน้าไป เชือกอะ
ถ้าใครสนใจ LS นะครับ มีอยู่นี่คันหนึ่งนะครับ
โอ้ยรถเยอะ
มาลองเข้ามาดูได้
รถมือสอง มัดอดเชือกอะ มืดหน่อยต้องใช้ไฟ
เอาที่ฟังดิ
ประตูเอ้ยจะประตูม เห็นไหมนะ
พี่สาว
เห็นไหมนะ เอาเชือกก่อนนะรอเชือกก่อน ขอแน่นๆ กุญแจอันนี้กุญแจไม่มีใช่ไหมพี่
แกไม่มีครับ
โอเคครับไม่เป็นไร เดี๋ยวต้องไปทำใหม่อยู่แล้ว
ครับสัก80สัก13นี่
หัวใจ
โอเคครับผมตอนนี้เราได้กลับมาถึงบ้านอย่างปลอดภัยแล้วนะครับผม โดยการเดินทาง
มามี
เป็น 100 กิโลนะครับ เพื่อจะไปเอาเจ้ามีโอมานะครับผม
ก็พันเดียวน้องๆ
ก็รถ ถือว่าโอเคนะครับผม
เหมาะสมสำหรับราคา
มีเล่มเอกสารให้ครบนะครับผม
เหมาะ
ให้ครบ
สมสำหรับราคา
ก็ราคานี้ก็เหมือนได้มาฟรีครับ
ก็1,000อ่ะน้องๆ
พูดเลยนะเหมือนได้มาฟรีอ่ะ
น้ำมันขายใช่ไหม
ก็โอเคครับผมก็ถ้าใครอยากดูก็